ครับผมสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ถามเข้ามาว่า 4E หรือว่า 4C มันมาจากไหนนะครับ ถ้าอาการนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เดนน้ำทิ้งก็จะปล่อยน้ำทิ้งออกไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ มันจะปล่อยดึงออกไปเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปแบบสั้นๆง่ายๆเข้าใจเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าอาการนี้มีนิดเดียวเองครับอันนี้นะครับหลังจากนั้นมาเราก็จะไปเช็คดูเลยว่าทำไมมันถึงขึ้น 4E หรือว่า 4C นะครับ เพราะอาการขึ้น 4E กับ 4C มันมาจากที่เดียวกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ มันอยู่ที่รุ่นนะครับ รุ่นของเขา <coughs> เขาจะสร้างโค้ดตัวนี้มา บางรุ่นก็จะขึ้นเหมือนยี่ห้อซัมซุงรุ่นเล็กๆนะครับ บางตัวที่มาใหม่ก็จะเป็น 4C เป็น DE เป็น DC ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ 4C แล้วก็ 4E มันมาจากที่เดียวกันนะครับ สาเหตุก็ง่ายๆนิดเดียวเองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นมาได้ หลังจากที่มันเกิดขึ้นมาแล้วกดปิดก็ไม่ได้ เราต้องไปถอดปลั๊กสถานเดียวเท่านั้นเอง แล้วค่อยมาเริ่มใหม่ เมื่อเริ่มใหม่มันก็จะเกิดอาการเหมือนเดิม หลังจากที่เรากดไปกดมาบางครั้งมันปล่อยน้ำล้นถังเลยนะครับอันนี้อาการแบบนี้ครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นอาการแบบนี้ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปสังเกตและ ไป แก้ไขมันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สาเหตุของมันก็คือ ไม่มีอากาศที่จะไปดันแกน ferrite ของ pressure ได้ตามกำหนดเวลาที่เขากำหนดไว้เท่านั้นเองเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แต่ อ้าวยังมีแต่อีกเลยเนี่ยมี <laughs> มันมีแต่อีก <coughs> เราฟังดูแล้ว แค่ไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite ของ pressure มันมาจากไหน มันมาจาก3อย่างเท่านั้นเองนะครับ ที่มันทำให้ แกน ferrite ของ pressure นั้นไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ขึ้น 4E นะครับบางรุ่นมันก็จะขึ้น 4C นะครับทีนี้เราจะมาดูกันเลยว่า สาเหตุที่มันทำให้ไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite ของ pressure นี่นะครับ แกน ferrite ของ pressure จะทำงานได้ ต่อเมื่อ มีน้ำเข้าถังนะครับ นี่นะครับ มีน้ำเข้าถัง ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่ กระบอกลมนะครับ แล้วก็สายยางมีแค่นี้เองครับ ที่มันทำให้ pressure ไม่ทำงาน สาเหตุมาจากไม่มีอากาศมาดันแกน ferrite ของ pressure ให้ทำงานได้นะครับทีนี้ เราไปดูกันเลยว่า ถ้าน้ำไม่เข้าถังมันเป็นเพราะอะไรถึงเกี่ยวกับลมนะครับ เกี่ยวกับอากาศนะครับ สาเหตุที่มันเกี่ยวกับวาล์วน้ำนะครับ เพราะ วาล์วน้ำ <coughs> จะต้องจ่ายน้ำได้ตามกำหนดเวลาของมันนะครับ ถ้าวาล์วน้ำอุดตันไหลช้าเกินไป หรือวาล์วน้ำเสียน้ำไม่เข้าเลย มันก็ไม่มีอากาศที่จะไปดันแกน ferrite ของ pressure ได้ เนื่องจากว่าถ้ามีน้ำไหลเข้าถังปุ๊บนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกอากาศอยู่ตรงนี้เลยนะครับข้างล่างนี่ครับเนี่ยครับ ตัวเนี้ย พอน้ำข้างบนไหลลงถัง น้ำก็จะไหลเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นกระบอกอากาศค้างอยู่แล้ว เมื่อน้ำเข้าถังมาปุ๊บมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหลังจากนั้นมันก็จะเป็นอากาศครับสร้างอากาศขึ้นมาดันมาตามสายนะครับ มาตามสาย สายยางนี่นะครับ เพื่อที่จะไปดัน แกน ferrite ของ pressure เนี่ยครับให้ทำงานตามปกติของเขาเลยนี่นะครับเนี่ย <coughs> ทีนี้วาล์วน้ำนี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากน้ำไหลไม่ทันนะครับ แต่พี่น้องบางท่านว่าน้ำบ้านผมไหลแรงจริง ๆ แป๊บเดียวก็เต็มถังแล้ว อันนี้เราก็ตัดปัญหาไปเลยนะครับเนี่ยครับเราจะตัดปัญหาวาล์วน้ำไปแล้ว ถ้าน้ำเข้าถัง แรงดีตามปกติ เราตัดปัญหาไปแล้วนะครับ <coughs> จากนั้นมาเมื่อเราตัดปัญหาตัวนี้ไปแล้วว่าน้ำเข้าถังดีนะครับ จากนั้นมาเราก็ต้องมาตรวจเช็คดู เนี่ยครับมาเช็คดูกระบอกลมนะครับ <coughs> กระบอกลมตัวนี้มันตันหรือเปล่านะครับ ถ้ามันตันมันก็ไม่มีอากาศที่จะไปดันแกน ferrite ของ pressure ได้ตามสายยางนี้ไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตัน <coughs> ถ้ามันไม่ตันเราก็สังเกตดูง่ายนิดเดียว ถ้าสายยางตัวนี้มันมีน้ำเข้ามานะครับสายยางเส้นนี้ครับที่เป็นแกน ferrite ของ pressure นะครับ มีน้ำขึ้นมาเต็มกระบอกลมและมีน้ำมาตามสายยางนี้ได้ แสดงว่า สายยางนี้รั่วนะครับ สายยางนี้รั่ว <coughs> หรือว่าเราได้ ไปหมุนแกน ferrite ของ pressure เพื่อที่จะตั้งตรงนั้นตรงนี้ทำให้ pressure รั่วได้นะครับทีนี้เราจะตัดปัญหาไปแล้วหนึ่งกระบอกลมไม่ตันนะครับ กระบอกลมไม่ตันดีอยู่ ถ้าเห็นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าพี่น้องไม่เห็นน้ำอยู่ที่กระบอกลมเนี่ยครับกระบอกสายยางนะครับ น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะครับเนี่ยถึงสูงหน่อยก็ได้ มันจะขึ้นมาตามน้ำเลยกระบอกลมตัวนี้ถ้ามันรั่วนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเห็นน้ำอยู่ตรงนี้ชัดเจนมาก 100%ว่า สายยางรั่ว แต่กระบอกลมดีอยู่ แล้วก็สังเกตดูแล้วว่าน้ำบ้านเราก็ไหลแรงดีอยู่ เราตัดปัญหาเรื่อง วาล์วน้ำ แล้วก็กระบอกลมตันได้แล้วนะครับ จากนั้นมาเราก็จะมาเช็คดู <coughs> สายยาง pressure เนี่ยครับ ว่ามันรั่วตรงไหนบ้าง ถ้ามันรั่วเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ <coughs> ทำการเปลี่ยน จากนั้นมาก็ มาเช็คดู pressure ว่ารั่วหรือเปล่า เราได้ไปงัดไปแงะมันหรือเปล่านะครับ ส่วนมาก <coughs> ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้มันนะครับ มันก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากสายยางเส้นนี้จะรั่วนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะเอาพันติดไอ้ เส้นเหล็กตัวนี้ครับ หลังจากที่มันเขย่าไปเขย่ามานานๆทำให้สายยางนี้รั่ว เมื่อสายยางนี้รั่ว ก็เท่ากับว่าไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite ของ pressure ให้ทำงานได้ตามปกติอ้าวเห็นไหมครับ อันนี้ชัดเจนมากครับว่า Pressure ไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite ของมันมันเลยทำงานไม่ได้ สาเหตุมาจากลมไม่มีอากาศไม่มีเท่านั้นเองง่ายมาก สาเหตุของมันก็ หลักๆก็อย่างที่ผมว่านี่ครับ น้ำไม่เข้าถัง นะครับ เราต้องไปเช็คดูว่าวาล์วน้ำเราเข้าถังหรือเปล่านะครับ อุดตันยังไงหรือมันเสียเราก็ไปเช็คดูนะครับ แต่ถ้าตัดปัญหาไปอย่างเมื่อกี้ว่าน้ำบ้านผมแรงจังเลยประมาณนี้นะครับกระบอกลมก็ไม่ตัน ถ้ามาเจอมีน้ำอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าตรงนี้รั่ว เราเอาตรงนี้ไปเช็ค สายยางตรงนี้ไปเช็คนะครับ มันรั่วตรงไหนแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยได้เลยนะครับไม่กี่ตังค์นะครับ หรือว่าถ้ามันรั่วเล็กๆน้อยๆเราอาจจะเอากาวเข้าไปแปะแล้วเอาเทปพันให้แน่นๆ มันก็ไม่มีอากาศรั่วได้ มันก็จะกลับมาสู่ระบบปกติตามเดิมนะครับอันนี้นะครับ เราสรุปกันแล้วนะครับว่า อาการขึ้น 4E หรือ 4C นี่นะครับ มาจาก pressure ไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite เท่านั้นเองนะครับ วิธีตรวจสอบก็อย่างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นี่แหละครับ ว่า น้ำเข้าถังเราดีหรือเปล่า เมื่อน้ำเข้าถังดีไปเช็คดูกระบอกลม กระบอกลมก็ดี เมื่อกระบอกลมก็ดี สายยางรั่วหรือเปล่า เราไปเช็คดูที่สายยาง เมื่อสายยางตามปกติแล้วปุ๊บเนี่ยถ้ายังมีน้ำค้างอยู่ในถัง เราทำให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็กดปั่นแห้งทิ้งไปก่อนนะครับ กดปั่นแห้งให้น้ำค้างอยู่ในถังออกไปให้หมด หลังจากนั้นมาแล้วก็มากดเริ่มใหม่ เริ่มซักใหม่ ตามปกติ <coughs> มันก็ <coughs> จะเข้าสู่ระบบปกติของเขาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นอาการ 4E หรือ 4C ที่พี่น้องถามเข้ามาเนี่ยครับว่ามันมาจากไหน มันมาจาก ไม่มีอากาศดันแกน ferrite ของ pressure เท่านั้นเอง นั่นเห็นไหมครับ <laughs> ง่ายมาก <laughs> ง่ายนิดเดียว <coughs> ความจริงมันก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำ เพราะว่ามีพี่น้องหลายท่าน หรือว่าที่เราไปหาข้อมูลกันมา น้ำไม่เข้าถัง มันก็เป็นสาเหตุ ที่ทำให้ไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite ได้เหมือนเดิมนะครับ สายยางรั่วก็เหมือนกันนะครับอ้าวกระบอกลมตันก็เหมือนกัน แสดงว่า 3 อย่างนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ทำให้ไม่มีอากาศไปดันแกน ferrite เพราะฉะนั้น เมื่อออกอาการนี้ขึ้นมา <coughs> เราไม่ต้องไปหาที่อื่น เราไปดูที่ว่า น้ำไหลเข้าถังแรงดี สายยางรั่ว กระบอกลมตันเท่านั้นเองนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจเช็คดู3อย่างนี้ให้ละเอียดก่อน ไล่ไปทีละอย่าง ไล่ไปตั้งแต่ วาล์วน้ำก่อนครับโซลีนอยด์น้ำก่อนว่าน้ำไหลแดงดีปกติหรือเปล่า ถ้าน้ำไหลช้าเกินกำหนดที่เขากำหนดไว้ มันก็ หมดเวลาในการทำงาน มันก็จะขึ้นได้ เนื่องจากว่าอากาศดันแกน ferrite ไม่ทันเวลามันนะครับ ต่อมาถ้ากระบอกลมตัน กระบอกลมตันเนี่ยมีปัญหาใหญ่หลวงเลย <coughs> หนึ่งบางครั้งปั่นแห้งก็ไม่ได้ด้วย ถ้ามันตันเยอะๆ อากาศดันออกมาหาแกน ferrite ก็ไม่ได้ สายยางรั่วมีลมออกระหว่างทาง <coughs> อากาศก็ออกตามระหว่างทาง ไม่ถึงแกนเฟอร์ไรต์แกนเฟอร์ไรต์ก็ไม่ทำงาน แต่ถ้าเราไปกดปั่นแห้งมันปั่นไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ถามเข้ามานะครับว่า มันมาจากไหนมาจากลมนี่นะครับ ไม่มีอากาศดันแกนเฟอร์ไรต์ให้ไปเช็คดูตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ <laughs> สั้นๆง่ายๆเลยนะครับเนี่ยครับ <laughs> แค่ไม่มีลมเท่านั้นเองครับ ไม่มีอากาศไปดันเท่านั้นเอง นะสาเหตุของมันที่ว่า ไม่มีลมไปดันเนี่ยมันเพราะอะไรก็รู้แล้วนะครับ แค่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นให้ไปตรวจสอบดูได้เลยนะครับ แก้ไขมันตามนั้นเลยนะครับถ้าเราไปดูตรงนั้น <coughs> เราก็ยังงงว่าตรงนี้อีกให้ไปดูพร้อมกัน3อย่างและสรุปเหมือนที่ผมว่านี่นะครับง่ายดีครับง่ายมากด้วยนะครับ อันนี้ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้สายยางมันรั่วครับเนี่ย ตัวนี้มันมาเขาช่าง ลูกค้ามาให้ซ่อมเนี่ยนะครับพอดีว่าสายยางมันรั่วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้ <coughs> ตอบคำถาม พี่น้องทางบ้านที่ถามเข้ามาว่า 4E 4C มาจากไหน เพียงแต่ไอตัวนี้มันเป็น 4E เท่านั้นเองนะครับแต่มันมาที่เดียวกันอาการเดียวกันนั่นแหละครับเอาละครับสุดท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับและกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ส่งกาแฟมาให้ด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเหมือนผมนี่นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ